สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Amy Story Channel
สวัสดี Channel
นี่ ตัวมือ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำคอน
วันนี้เราจะมากินว่านหางจระเข้กันสดๆนะคะทุกคน
อันนี้ก็คือใบสดๆเลย
ใบสดๆเลยใบใหญ่มาก
อันนี้ก็คือเอามาจากเกาหลีเลย นี่
นี่นะคะ เอ่อ ใบสดๆอย่างนี้นะคะ เราได้สั่งมาจากเพจนะคะ
งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มแกะเปลือกมันก่อนเลย
อ่า
นี่
นี่นะคะ เราจะหั่น
อยากลองกิน
เราจะหั่นนะคะ อ่ะ นี่นะคะ ทุกคน มันไม่เห็น
ยกให้มันสูงๆหน่อย
ขยับกันอย่างนี้ อ่า แล้วเดี๋ยว เดี๋ยวเราจะกินกันสดๆอย่างนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ โอ้
เนี่ยใสมากเลย
อ่ะ ก่อนอื่นเราก็มาหั่นก่อนก่อนนะคะ
แล้วก็เอาไปลงมาแล้วก็ใส่เกลือด้วย
คอนเทนต์นี้ก็จะมาจากหลายๆคอนเทนต์นะคะที่
เขาได้ทำมันไว้
เขาได้ทำกันไว้ บางคนก็กินได้ บางคนก็กินไม่ได้นะคะ อ่าเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองกันว่า
เพราะว่ามันเหม็นเขียว
เราจะกินกันได้หรือเปล่า
ล้างมือแล้วนะ คนก็ลองปลุกล้างด้วย
เปิดเขาหนาเหมือนกันนะ เขาหนามาก
เราทำไม่เป็นแน่แน่
โอ้ จะหั่นอย่างนี้เลยนะคะ เพราะว่าเปลือกเขาหนามากด้วยความที่เขาใหญ่
คนหนาแล้วก็มาจากนอก
อ่า นี่นะคะทุกคน นี่เราก็จะได้วุ้นใสๆแบบนี้นะคะ แบบนี้เลย นี่นะคะ อ่า แล้วเราก็จะมาล้างกัน ล้างนี้นะ
เอาเข้าซีน
แหม
เอาน้องเข้าอุ้ย
อุ้ย <laughs> เราจะล้างเมือกเขาออกนะคะ เมือก เมือก
ใช่
นี่
เพราะว่าเมือกมันกินไม่ได้
นี่นะคะ
หรือกินได้ไม่รู้
เมือกเขาจะจะเยอะอย่างนี้นะคะทุกคน เราก็จะล้างเมือกเขาออก
ขัดเมือกออกหมดแล้ว
นี่ แต่เมือกเขาก็จะยังไม่ออกหรอกค่ะทุกคน มันก็จะยังมีอยู่
ใช่เราก็ต้องล้างไปเรื่อยๆแล้วก็แช่ไว้ อยาก อย่างนี้
แล้วเราก็จะมาตัดกับชิมกันดูนะคะ
อ๋อ อร่อยเลย
หรือเปล่า <laughs> อ่า อันนี้นะคะทุกคน มันกินได้จริงๆค่ะ
วิเมือกไม่ออก
นี่นะคะทุกคน อืม ทุกคน
เดี๋ยวเมือกอ่ะ
รสชาติมันจะจืดๆนะคะทุกคน แล้วก็จะออกเปรี้ยวๆนิดๆ <laughs> นี่นะคะทุกคน กินได้ค่ะ มันจะอืดๆ จะจืดๆ ออกเปรี้ยวๆนิดๆ อาจจะยัง อาจจะเพราะว่า
ไม่ชิม
ว่านหางจระเข้เนี่ย มัน มีอายุที่ สักประมาณ สองถึงสาม ปี มันก็เลยไม่ขมมาก นี่นะคะ กินได้ค่ะทุกคน กินได้สบายมาก
มาล้างแล้ว
ส่วน ถ้ากินกับยำ กินกับ พวก น้ำผึ้ง ก็จะดีกว่านี้ค่ะทุกคน กินได้จริงๆนะคะ
อันนี้ต้องพูดนะคะ กินได้จริงๆนะคะ <laughs>
เราล้างให้สะอาดเขาก็จะไม่มีกลิ่นเลยนะคะ อืม
เพราะเรามีน้ำดีๆใช่ไหมลูก
เขาจะ จืดๆอะค่ะทุกคน
ไม่จะเป็นปลาไหล
อืม ถ้าคนที่ชอบกินกระเจี๊ยบ หรือกินสะเดา แนะนำเลยค่ะ กินกับ เราเอามาเชื่อม เราเอามากินกับยำอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ค่ะ เนี่ยค่ะทุกคน กินได้ค่ะ กินได้จริงๆ เดี๋ยวเราจะมาลองกันอีก อีกอันหนึ่งนะคะทุกคน มันไม่มีรสชาติ แล้วก็ ไม่ขมค่ะทุกคน แล้วสายพันธุ์นี้จะไม่มียางนะคะ จะไม่มีเลย จะไม่มียางเหลืองที่เหมือนพันธุ์บ้านเราอะค่ะ นี่ อันนี้จะไม่มีเลย อ่ะ นี่ จะลองมากินให้ดูอีกนะคะ อืม เนี่ย มันค่อนข้างจะกลืนยากค่ะทุกคน อืม
ดูวิธีขั้นตอนการหั่นอีกทีนะครับ
เออ
ครับ
กินกับน้ำผึ้งน่าจะอร่อยค่ะทุกคน กินสดๆมันอาจจะเหม็นเขียวนิดนึง แต่ว่าถ้าใครชอบกินผักก็คิดว่าน่าจะกินได้ ใครกินได้อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามานะคะ กินได้กินไม่ได้ หรือใครเคยลองทานนะคะ คอมเมนต์กันมาได้เลย
ยังไม่ออก
นี่นะคะทุกคน
แต่หนูกินไม่ได้ มันมีเมือกอ่ะ
ถ้าแช่เย็นน่าจะอร่อยนะคะทุกคน เนี่ยทุกคนต้องล้างแบบดีๆเลยนะคะ แต่ มันก็จะไม่หมดหรอกค่ะทุกคน เพราะเมือกมันจะเยอะมาก นี่ นี่นะคะทุกคน โอ้
อุ้ยเมือก
น่ากินมาก
นี่มีหั่นหั่น เยี่ยม
นี่นะคะทุกคน อืม มันเปรี้ยวค่ะทุกคน มันจะจืด แล้วก็ จะเปรี้ยวๆ แล้วแต่อันนะคะ อืม แต่มันกินได้ค่ะ
ไม่ได้อยู่นะ
อืม
เสียงนี่คือแบบ เอ เอส เอ็ม อาร์ เราจะเปิดช่องใหม่ไหม
กินได้ทุกคน สดๆแบบนี้เลย
แล้วแกะเปลือกนะ ไม่ใช่เราไม่แกะเปลือก ถ้าเราไม่แกะเปลือกเราจะกินไม่ได้ นี่แค่ตัดแล้วไม่เข้าหน้าเลย
นี่นะคะ เราก็จะกินกันได้
เอ๊ะ กูไฟจิ๋ว
พอแล้วค่ะทุกคน มันกินได้จริงๆ
ใช
แล้วก็มีสรรพคุณหลายอย่าง
่ ใช่แล้ว
ที่มีประโยชน์มากมายนะคะ
แต่จะไม่ได้
แต่ของอันนี้ไม่ใช่ว่านหางจระเข้ไทยนะคะ
ใช่แล้ว เป็นของน่าจะ
เพราะฉะนั้นมันจะไม่มียางเหลืองที่เป็นอันตรายต่อร่างกายนะคะ
ไม่ใช่ของไทย เพราะว่ามันเป็นของเกาหลี ใหญ่เท่าเบ้าหน้า นี่ เอาลงมา
อืม อร่อย
อุ้ย โดนโกงไป
ถ้ามันจะติด ถ้ามันติดเปลือกมันจะขมค่ะทุกคน
ถ้ากินข้างในมันจะอร่อยใช่ไหม
ใครอยากลองทานก็เดี๋ยวเราจะทิ้งชื่อเพจไว้ข้างล่างนี้นะคะ อืม
มีน้ำตาตก
อ่ะคำสุดท้ายแล้วนะ
มีคนบอกว่าคิ้วหนูหลุดคนเดียว
อืม
มันมันคิ้วไม่แหว่งนะ
กินได้ค่ะทุกคน นี่เปลือกมัน อืม
อือหือ
ก็สำหรับวันนี้ก็
ว่านหางจระเข้ขอบายค่ะ
สั่งมากิโลละสามสิบบาทนะคะ หนึ่งใบ หนึ่งใบแบบนี้
ใบใหญ่ๆเลย
หนึ่งใบแบบนี้ หนึ่งกิโลค่ะ น้ำหนักหนึ่งกิโล สามสิบบาท ส่วนเดี๋ยวจะวางลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนี้นะคะ
เย้
อ่า สำหรับวันนี้เราลาไปก่อน
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่อง AMY Story Channel ด้วย